คนเฮาเนี่ยขันมาฟังร้องฟังลำมาทำบุญทำท่านโมนี่ ย่อมมักบ่คือกันย่อมแตกต่างกันสิร้องลำทำเพลงนี่พ่อแม่พี่น้องอาจสิมักบ่คือกัน บางคนถ้าพูดถึงอาหารแล้วก็มักบ่คือกัน อืมถ้าร้องลำทำเพลงก็มักบ่คือกันเพราะฉะนั้นบ่ขึ้นคนของเฮามักบ่คือกันดอกพุทธองค์ท่านบอกดอกนานาจิตตังไปด้วยความหวังกะมัวเมาเผากีหนึ่งความโลภสองนั้นความตานีดอกส่วนในไผมันเลยดอกแม่เลยมากว่าคู่กันไปเกิดมารวมชาติตัดกิเลสไม่ขาดการลงอารมณ์โลกาพอด้วยตัณหากระปุกพันน่วงเหนียวจิตใจเกี่ยวไม่ถึงอารมณ์ถึงโลกมักดอกเดิมากันไปคนทรง คนทรง คนทรงชอบไปคนแบบให้คิดเบิ้งตั้งแต่เขากับน้ำผู้ลังคนว่าแซบ ว่าแสบพ่อลมพ่อตายจังผมมักไหลกระต้มหัวปลาคอปูลังคนผัดว่าบ่มักดอกหัวปลาต้มจังสี่ต้มไก่กับซุนร่าทางผมจังชอบกินคักคักกินอิ่มแล้วละกะจอบละกะบอนอนสู้นอนกะแม่อีโนไปขี้อีโคมงมเต่ามากันไปคนเราไปคนอาทิตย์คนทางขอตดถอผู้มากเข้มมากจางบ่ใส่คือกันดอกสมคือกันลังคนมักมันนาวมะนาวลังคนมักบักก็กมานาแสบมันนัวตั้งแต่ผัวกะเมียกะมากะไปคนแหงเบิ่งเป็นหยังส่วนผู้เมียผัดอยากแต่งโตโกโตฟี่นุ่งนั่นแล้วนุ่งกางเกงจิกกี่ใส่กระโปรงทงดากไอ้ผัวก็หักมักนุ่งลังจิกโกแล้วไว้ผมโชว์ปกหูปกงอนมักดอกลามักไปค้นละบอนเครื่องนุ่งของถือ เธอคิดดูสิ ตั้งแต่นาฬิกาใส่มือจังซะ ล่างคนมักมีโด ล่างคนมักไส้โก ล่างคนมักเลื่อนท่องชวีวันเอ้ยผิดกันแต่ใส่ของชอบไปคนอย่าง <laughs> ขันเอาเมียจังสี่เด้ มักตั้งแต่รูปร่างอ้วนท้วนสมบูรณ์นะ <laughs> ย่างบ่โอตุนตุนก็สองอ้อนอหอเสือหลังคนลาผัดเบอร์บาเมนะสับเมนกุยอ้วนนั่นแล้วอ้วนอลุกสุกสุยไปละมาคันยามกอดมากลมกลมอ่อนหลอดกะเนื้อนิ่งคิงบางแม่พุงลักกะทาปลามาคันยามแง่กินจากแน่ถึงอุดถึงเมียเนียดักกินนมเฮาก่อนเสาเมียดักกินนมเฮาก่อนเสาสนุกกันสนุกเบา นุกเบาแล้วก็ดูนายามหนาวสีดำหรือขาวกะบอตีบอเรียก บอนเรียก ตามสั่งทางในจักผมเพราะใจยามโหมยามขี่ <laughs> มันมีทั้งเสาวรสจนีนารีปาโมดพิโรธทว่าทั้งเนาะ หลายรูปหลายรสเพราะฉะนั้นคนเฮามาบ่คือกัน ผู้ลังคนว่าโว้ยเขาดิ้นเขาห้นเขาถิกเขาหอนเพราะว่าแนวเฮาอยู่ซื่อๆเขาปัดฟัดขึ้นก้อนปัดแต่แก่งอารมณ์สีเราจังแม่นามันอดีไปย่ามาเฮาขึ้นต่อยเห็ดมันใส่กะมาในเห็ดมันทำของตอดถอผู้มักขาวมักน้ำกะมากะแดงมักแหล่มักแหล่ทมไปคนแม่ใจมนุษย์คนเฮาความมัวเมาหลงไหลไปมากความมัวเมากะหลงไหลไปมากผู้ลังคนนี่ ลังจังแม่นละสะอ่อนพากันสั่งกันซ่อนตีกันออกตึงเบิ่งเป็นอย่างท่านจังหนึ่งผัดบ่มักวีวำอยากดอกพออยากให้แต่ใช้ละใบแข่งกันก่อนอาแข่งอาวัดประวัติศาสตร์ภูมิศาสตร์ลาสอไลไปลุยบ้านจังหนึ่งผัดว่าเศร้าทออ้วยเกี่ยวกันดีกลัวพอเอ้ยพอคนท้อมักไปทัวหอยปีนพันแปะส่วนหมอลำเนี่ย หนึ่งสองสามสี่คนนี่แม่นบ่ล่ะ ไปล่ำใสในหอดสีแว่ลบหลังลบหน้า แนวสีเวาสีว่าให้เพิ่นฟังดู แนวมักไปคนหูต่างคนต่างมัก ขอโทษเถาะท่านผู้มีเกียรติผมกว่าผมคักเหมือดคู่เหมือดบ่า พวกที่มานั่งฟังทางไต่ จักสีมวนหรือไหมไปซุ่มมาบ่าวซุ่มสาวหัวงอกหัวข่าวอยากลำควมลูถามดอกเดอถามงานให้มันอยู่ศาสตราดีไลมักไปคนและกะจิตใจอีพอใหญ่ ฟ้อนจังสิกะอยากให้ใช้ไรโจกนาโจกหลังเบิ่งละเป็นอย่างก็เบาน้ำใจคนฟัง ฟัง คนฟังหอยอ่านพันแต่บ่มีแนวสิแพ้กะลงยังคิดใจ คันล่ำไว้ผัดว่าฟังบ่ออกคู่พี่ชัยมาล่ำคือหมาหยอกหากใส่ใบตองเบิ่งคักคักขล่ำซาผัดมามองว่ามันย่านม่อนเยินเว้าหลายกับผัดเอิญมาว่ากับหูบะหมอนี่มาเว้าหลายแท่บุบางคนเอิญว่าขอโทษเถาะคันเบาๆกับผัดว่าโบกของการลำเบิ่งละเป็นอย่างแนวคนมักคือกันแม่นอย่างว่าตีมักคือกันแม่นอย่างว่าตีมักคือกันมีแต่รูปแต่คำของดีในสินยิ่งซ้ายนั่นคือกันผมว่ายิ่งซ้ายนั่นคือกันผมว่าขั้นขั้นว่าขั้นนั่นแหล้วขั้นได้เบาจังว่าขั้นได้เบาสองขาเห็น และเลี้ยว และเลี้ยวลองเขาบ่ถอย นี่เป็นก่อนก่อนหนึ่งที่ปฏิสัมพันธ์กับพี่น้อง ว่าคนเฮามักบ่คือกัน จังใดจังมักบ่คือกันเพราะคนเฮาแตกต่างกัน แต่เว้าสำนีเปลี่ยนกันขึ้นเปลี่ยนกันลง หมอลำผู้หญิงอย่าลำโดนเกินไป หมอลำผู้ชายอย่าลำโดนเกินไปเอาแต่การตอบโต้ไปมา อันนี้ถือว่าเป็นการ ลำก่อนที่ถูกลักถูกการอ้าวหมอแค้นลงไว้ ก่อนต่อไปนี่ หมอลำพิชัย ศิลำสัมพันธ์คำให้ฟัง กอมิตะกอดอมิตะดอ นอมิตะนอ สลับกันครับ ดึกเดินแล้วกายเที่ยงตีสองศิลมาทางวานองใส่แขนไล่หน่อยเสียงไล่สอยดังมาแหงมวนเสียงไล่สองแดงมาแหงมวนสมควรแล้วจะไปสะว่าเขาใส่แขนตอนตีแต่น่ะเสียงอมนอนวนหูลำว่าลมพัดผู้แม่สื่อหน้าบานอาหารห่าวยุดลำแขนจะไปเลยไปลองเบิ่งไงนั่นเด้อละผู้ฟังได้หนึ่งไห้ห่วงบ่อนอนลำแบบใดเล็กแม่นาบอน บอนทุกกะยังอาทางเป็นละคือเสียงกองเพียนละตุมาตุมาดังตุมาสามาเน้นเลยยุปตีกินเขาหอลำแบบนี้ฟังแล้วซื่นใจลำคือชาลีให้หนีไปจากพอกันละหาน้องอ่อนน้อยเสียงให้วีวอนตอนละพระทานสองลาจากเที่ยงห้องลำละคือสาวกอมน้องนอนนอนสมัยเยอนอนสมัยเยอนอนนอนสมัยเยอผู้ฟังเอิกแม่นเถินเลอลืมแกงบอนนี่เอาท่านในสิกขวาป้าเดินดงมีพงอภัยนากะปะเต่าลำดัวมีขัวนัวไม่ก็มีป่ายจองต่อซ่อมเบิ่งแล้วก็เลยย้ายยางไก่พักหนึ่งได้ยานสันทักษัตริย์กยันแต่บ้านอาลงอาทางบ่ได้คืนมาบานไปละมากนาใจใหญ่กะหันมาทางเก่าเอาผ่อนนี่ลงไว้บ่เดินก่อนของพี่บ่คือก่อนของน้องก่อนของพี่บ่คือก่อนของน้องลองฟังทางหน้าเด็กมาแหงมวนเด็กเด็กแหงเจ้าขันเข่าใส่กันหนานวลนวลมวนมวนสนา เป็นยกยกไปครับผม